สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกับรายการพบเภสัชกรกันอีกแล้วนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชนกับวันนี้ดิฉันเภสัชกรหญิงโฉมคนางค์ภูมิสายดอนเภสัชกรจากสถานปฏิบัติการเภสัชกรรมชุมชนคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรของเรานี่เองค่ะแล้วก็กลับมาพบกันนะคะในช่วงเย็นวันศุกร์แบบนี้นะคะวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม 2566 ค่ะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ติดต่อกับวันหยุดยาวนะคะที่ทางรัฐบาลเพิ่งประกาศวันหยุดยาวพิเศษเพิ่มเติมด้วยค่ะซึ่งวันนี้นะคะยังมีความสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะก็คือเป็นโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นั่นเองค่ะซึ่งเชื่อกันนะคะว่าหลายๆท่านนะคะหรือหลายๆครอบครัวน่าจะวางแผนสำหรับการพักผ่อนในวันหยุดยาวนี้นะคะไม่รู้ว่าจะไปไหนกันบ้างนะคะหลายๆท่านอาจจะวางแผนการเดินทางไปต่างจังหวัดกันใช่ไหมล่ะคะไม่ว่าจะไปทางภูเขาทางภาคเหนือของเรานะคะที่อากาศกำลังดีในช่วงเข้าฤดูฝนแบบนี้หรือจะเป็นโซนทะเลก็ตามค่ะซึ่งไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนนะคะก็ต้องมีการเดินทางมีการวางแผนการเดินทางกันใช่ไหมคะก็ขอให้รักษาสุขภาพแล้วก็ขอให้ระมัดระวังในการเดินทางด้วยนะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะปัญหาพื้นฐานเลยที่เชื่อได้ว่าหลายๆครอบครัวหรือหลายๆท่านเนี่ยมักจะพบเจอในการเดินทางเลยก็คือปัญหาการเมารถหรือเมาเรือระหว่างการเดินทางนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะรายการพบเภสัชกรของเราค่ะจะมาชวนพูดคุยกันในหัวข้อที่ว่ายาแก้เมารถเมาเรือเนี่ยควรรับประทานยังไงดีค่ะซึ่งวันนี้นะคะในบรรยากาศเย็นวันศุกร์สบายๆแบบนี้ค่ะเราก็จะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่ว่ายาแก้เมารถเราเมาเรือค่ะควรรับประทานยังไงกันดีนั่นเองค่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตมาพูดคุยแล้วก็ทำความรู้จักนะคะเกี่ยวกับว่าอาการเมารถเมาเรือเนี่ยหรือที่เรียกกันว่า motion sickness เนี่ยมันคือยังไงนะคะไม่รู้ว่าหลายๆคนนะคะท่านผู้ฟังเนี่ยจะพอทราบกันหรือเปล่าว่าอาการเมารถเมาเรือเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าภาวะ motion sickness ซึ่งเป็นอาการที่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างฉับพลันนั่นเองค่ะซึ่งมักจะเกิดขณะเดินทางด้วยยานพาหนะต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถไฟเรือหรือเครื่องบินนั่นเองค่ะแต่นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถเกิดได้จากการอาจจะเล่นเครื่องเล่นในสวนสนุกหรือการทำกิจกรรมอะไรที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วหรืออย่างเช่นการเล่นเกมเสมือนจริงหรือเกม VR นั่นเองค่ะพวกนี้ค่ะสามารถทำให้เกิดกลุ่มอาการ motion sickness เหล่านี้ได้หมดเลยค่ะถามว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรใช่ไหมคะก็ต้องพูดถึงสาเหตุกันคร่าวๆนะคะสาเหตุของการเกิดอาการเมารถเมาเรือนะคะเกิดจากการรับรู้ของการเคลื่อนไหวร่างกายที่ไม่สอดประสานกันเองค่ะ พูดง่ายๆก็คือปกตินะคะการเคลื่อนไหวของร่างกายเราเนี่ยจะประกอบด้วยการรับรู้การทำงานนะคะระหว่างสัญญาณการเคลื่อนไหวจากหูชั้นใน ดวงตากล้ามเนื้อและก็ข้อค่ะแต่ทั้งหมดนี้นะคะถ้ามันมีการเคลื่อนไหวที่ไม่สอดประสานหรือไม่สัมพันธ์กันค่ะก็จะทำให้เกิดกลุ่มอาการที่เรียกว่าอาการ motion sickness หรือพวกอาการเมารถเมาเรือนั่นเองค่ะ ถามว่าอาการนะคะที่จะพบได้ยังไงเนาะก็คืออาการที่ส่วนใหญ่ที่มักจะพบหรือหลายๆท่านมักจะเป็นกันก็คืออาการเวียนศีรษะค่ะคลื่นไส้หรือแม้กระทั่งอาเจียนบางคนมีอาการมากหน่อยนะคะอาจจะมีอาการกระสับกระส่ายเหงื่อออกตัวเย็นหายใจถี่ขึ้นรวมทั้งอาการหน้าซีดคล้ายจะเป็นลมนั่นเองค่ะซึ่งกลุ่มอาการพวกนี้นะคะสามารถพบเจอได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่รวมทั้งผู้สูงอายุด้วยค่ะ แล้วก็โดยปกติแล้วนะคะกลุ่มอาการเมารถเมาเรือเนี่ยมักจะหายได้เองค่ะโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้การรักษาอะไรเลยเพียงแค่หยุดการทำกิจกรรมนั้นๆค่ะแต่ทีเนี้ยในผู้ป่วยบางรายนะคะหรือคนบางคนค่ะที่มีความรุนแรงของอาการพวกนี้มากๆค่ะก็อาจจะยังมีอาการอยู่นะคะแม้ว่าจะลงจากยานพาหนะแล้วลงจากรถแล้วลงจากเรือแล้วหรือแม้กระทั่งหยุดทำกิจกรรมสักพักนะคะก็ยังอาจจะมีอาการอยู่ได้ค่ะดังนั้นนะคะในกลุ่มที่ยังมีอาการอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องใช้ยาเข้ามาช่วยค่ะแล้วอาการเมารถเมาเรือเนี่ยมันมียาอะไรที่ช่วยป้องกันหรือบรรเทาอาการได้เพื่อที่จะช่วยในการเดินทางให้การเดินทางเนี่ยราบรื่นมากขึ้นแล้วก็ไม่มีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับยาแก้เมารถหรือเมาเรือนะคะที่นิยมใช้และก็เป็นที่รู้จักกันเรียกได้ว่าถ้าเป็นกลุ่มคนที่มีอาการพวกนี้นะคะจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือไอ้เจ้ายาเม็ดกลมๆสีเหลืองๆนั่นเองค่ะหรือที่ชื่อว่ายาไดเมนไฮดริเนตค่ะชื่อสามัญทางยานะคะขออนุญาตยกตัวอย่างก็อย่างเช่นยาดรามามีนนะคะหรือที่เราเรียกกันสั้นๆง่ายๆนะคะชื่อเล่นของเจ้ายานี้ก็คือยาไดเมนไดเมนนั่นเองค่ะซึ่งยาตัวนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันจัดอยู่ในกลุ่มยาต้านการแพ้ค่ะหรือกลุ่มแอนตี้ฮิสตามีนนั่นเองค่ะยาตัวนี้นะคะปกติเนี่ยมันจะไปออกฤทธิ์ในการควบคุมอวัยวะการทรงตัวหรือว่าเกี่ยวกับการทรงตัวในหูชั้นในค่ะรวมทั้งเรื่องของการใช้ในการแก้แพ้นั่นเองค่ะซึ่งการที่มันมีการออกฤทธิ์ตรงนี้เนี่ยค่ะก็เลยเอามาเป็นยาที่ใช้ในการป้องกันการเกิดอาการเมารถเมาเรือ ค่ะทีเนี้ยสังเกตไหมคะว่าเภสัชเนี่ยจะพูดว่าใช้คำว่าป้องกันค่ะนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วนะคะตัวยาไดเมนตัวนี้ค่ะควรจะรับประทานก่อนที่จะเดินทางค่ะอันนี้คือ keyword สำคัญเลยนะคะว่ายากลุ่มนี้ค่ะจะต้องรับประทานก่อนเดินทางอย่างน้อย30นาทีค่ะหรือ1ชั่วโมงขึ้นไปได้จะดีมากเลยนะคะ ซึ่งขนาดยาเริ่มต้นนะคะของยาไดเมนไฮดริเนตนี้นะคะก็คือ50มิลลิกรัมหรือ1เม็ดนั่นเองค่ะสำหรับผู้ใหญ่นะคะส่วนเด็กๆที่อายุต่ำกว่า12ปีค่ะอาจจะเริ่มทานที่ครึ่งเม็ดก่อนนะคะหรือขนาด25มิลลิกรัมนั่นเองค่ะโดยที่อย่าลืมนะคะรับประทานก่อนเดินทางอย่างน้อย30นาทีนั่นเองค่ะแต่ไงก็ตามนะคะไอ้ยาตัวนี้ค่ะมันมีข้อควรระวังอยู่นิดนึงค่ะก็คือ มันอาจจะทำให้เกิดอาการเรื่องของง่วงซึมได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่รับประทานยากลุ่มไดเมนไฮดริเนตนี้นะคะ ก็ไม่ควรที่จะเป็นคนขับรถ หรือเป็นคนขับเรือ หรือพูดง่ายๆว่าไม่ควรที่จะเป็นผู้ขับนั่นเองค่ะ ควรจะเป็นคนที่พัก หรือถ้าอยู่บนเรือเนี่ยก็หลับไปเลยได้ก็จะดีค่ะ มันอาจจะยิ่งทำให้อาการกลุ่มเมารถเมาเรือเนี่ยอาการดีได้ไวขึ้นค่ะ แล้วก็ถึงจุดหมายได้เที่ยวกันอย่างสนุกนั่นเองค่ะ และทีนี้นะคะ ถ้าพูดกันว่า อ้าว แล้วมันไม่มีกลุ่มยาที่ง่วงน้อยๆ หรือไม่ง่วงบ้างเลยเหรอ สำหรับกลุ่มยาแก้แพ้หรือยาแก้เมารถเมาเรือเนี่ย ก็ต้องบอกเลยค่ะว่ามันจะมีอีกหนึ่งตัวยาค่ะ ที่เป็นกลุ่มยาที่นิยมใช้ในการป้องกันอาการเมารถเมาเรือ ที่มีผลต่อสมองน้อย ก็เลยทำให้เกิดอาการง่วงน้อยได้นั่นเองค่ะ ตัวยาตัวนี้นะคะ ชื่อยาก็คือไดเฟนิดอล นะคะ พูดอีกทีก็คือตัวยาไดเฟนิดอลค่ะ หรือชื่อการค้านะคะ ที่มักจะคุ้นเคยกันก็คือเซฟฟาดอลนั่นเองค่ะ ตัวยานี้นะคะ เป็นยาที่ใช้ในการป้องกันการเมารถเมาเรือค่ะ รวมไปถึงใช้บรรเทาการวิงเวียนศีรษะ บ้านหมุน หรือคลื่นไส้อาเจียนได้ด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้เองนะคะ มันเข้าสู่สมองของเราน้อย ทำให้เกิดอาการเรื่องของง่วงนอนเนี่ยน้อยกว่าตัวไดเฟนไฮดรามีนค่ะ เรามักจะใช้นะคะ นิยมใช้ในการป้องกันในการเมารถเมาเรือเนี่ยอยู่ที่ขนาด 25-50 มิลลิกรัมค่ะ พูดง่ายๆคือ 1 เม็ดเช่นกันค่ะ เพราะปกติยาตัวไดเฟนิดอลเนี่ย ตัวนี้ขนาดยาเริ่มต้นอยู่ที่ 25 มิลลิกรัมค่ะ โดยที่ตัวนี้ค่ะ ก็เช่นกันนะคะ จะรับประทานก่อนออกเดินทางอย่างน้อย 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ และถ้าสมมุติว่าในระหว่างการเดินทางนะคะ ยังไม่ถึงจุดหมายแต่มีอาการเรื่องของเมารถเมาเรือกลับมาอีกนะคะ เราก็จะรับประทานซ้ำได้นะคะ ทุกๆ 4-6 ชั่วโมงค่ะ จนกว่าอาการจะหายนะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะ ว่ากลุ่มยากลุ่มนี้ค่ะ แม้ว่ามันจะง่วงนอนน้อยกว่านะคะ แต่มันก็ยังมีอาการข้างเคียงอื่นๆ ที่อาจจะทำให้เกิดขึ้นได้ค่ะ เช่นอาการตาพร่ามัว คลื่นไส้อาเจียนค่ะ แล้วก็อาการข้างเคียงอื่นๆ ที่อาจจะต้องระวังในกลุ่มยาแก้แพ้กลุ่มนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไดเฟนไฮดรามีนหรือไดเฟนิดอลเองนะคะ ก็คือเรื่องของอาการปากแห้งคอแห้ง หรืออาจจะมีเรื่องของภาวะผื่นแพ้เกิดขึ้นได้ ดังนั้นนะคะ รับประทานยาเนี่ยก็จะต้องสังเกตอาการผิดปกติด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากเลยจริงๆก็คือนะคะ ก่อนที่จะเริ่มรับประทานยาหรือก่อนที่จะกินเนี่ยอาจจะต้องไปปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนนะคะ ว่าเราสามารถรับประทานได้หรือเปล่า หรือว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรที่เป็นข้อควรระวังในการรับประทานยาพวกนี้หรือเปล่าค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทีเนี้ยเราก็คุยกันไปแล้วว่ายาที่ใช้ป้องกันมีอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้ายาเม็ดเหลืองนะคะ หรือเจ้าไดเฟนิดอลเองก็ตามนะคะ ทีเนี้ยมีคนค่ะ ก็จะมีการประยุกต์ใช้ขึ้นมาว่า มีคนเนี่ยชอบเอาตัวยาแก้เมารถ แก้เมาเรือ หรือกลุ่มยาแก้แพ้กลุ่มนี้เนี่ยมาช่วยในการรับประทานก่อนนอนเพื่อช่วยให้หลับง่ายขึ้น แล้วก็จะเกิดคำถามมาว่ามันสามารถกินเป็นประจำได้หรือเปล่า แล้วมันจะเป็นอันตรายไหม ถ้าเราจะมากินในการช่วยเรื่องของอาการนอนไม่หลับค่ะ ก็ต้องขออนุญาตตอบเลยนะคะคำตอบก็คือไม่ควรรับประทานกลุ่มยาแก้เมารถเมาเรือหรือกลุ่มยาแก้แพ้เป็นประจำนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสำหรับอาการนอนไม่หลับเองหรือใช้เรื่องของอาการเมารถเมาเรือค่ะยาพวกนี้นะคะไม่ควรใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานค่ะเพราะว่าบางทีนะคะร่างกายเราโดยเฉพาะในส่วนของการขับออกพวกตับค่ะอาจจะมีการสร้างเอนไซม์ขึ้นมาเพื่อขจัดยาออกจากร่างกายโดยไวขึ้นหรือพูดง่ายๆพอกินไปสักพักอะค่ะมันก็จะเริ่มไม่ได้ผลเพราะว่าร่างกายก็จะเริ่มชินต่อยานั่นเองค่ะแล้วก็จริงๆแล้วนะคะถ้าสมมติว่ามีกลุ่มเรื่องของการนอนไม่หลับหรือว่ามีเรื่องของการบ้านหมุนมากๆหรือมีภาวะ motion sickness มากๆหรือเรื้อรังเนี่ยอันเนี้ยควรจะไปพบคุณหมอเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยกลุ่มอาการนอนไม่หลับเนี่ยมันจะมียาที่จำเพาะกว่ารวมทั้งเรื่องของภาวะ motion sickness ของบางคนอาจจะต้องใช้ยาที่มีความจำเพาะมากกว่ากลุ่มยาแก้แพ้ที่ใช้ในการบรรเทาและป้องกันอาการเบื้องต้นนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะขออนุญาตฝากไว้เลยค่ะสำหรับเรื่องของการใช้กลุ่มยาแก้แพ้ไดเมนไฮดริเนตนะคะหรือยาแก้เมารถเมาเรือที่หลายๆท่านรู้จักนะคะสำหรับการกินเป็นประจำหรือบางคนนะคะที่เอาใช้ในการรับประทานเพื่อช่วยเรื่องของการนอนไม่หลับค่ะอยากจะฝากไว้ว่าไม่ควรนำมาใช้รับประทานเป็นประจำนะคะอันนี้มันไม่มีผลดีกับร่างกายรวมทั้งอาจจะทำให้เราไม่ทราบสาเหตุของการเจ็บป่วยที่แท้จริงของเราด้วยค่ะ แล้วช่วงสุดท้ายนี้นะคะเราขออนุญาตกลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการป้องกันอาการเมารถเมาเรือนะคะว่าวิธีการอื่นๆแบบง่ายๆเนี่ยที่ไม่ต้องใช้ยาเนี่ยเราทำยังไงกันดีนะคะขออนุญาตแนะนำวิธีการง่ายๆนะคะสำหรับช่วยบรรเทาหรือป้องกันอาการเมารถเมาเรือที่สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับทุกการเดินทางเลยค่ะอันดับแรกนะคะในกรณีของการนั่งรถยนต์นะคะหรือนั่งเรือค่ะเราควรที่จะนั่งตรงกลางของตัวรถนะคะแล้วก็ถ้าสมมติเป็นการเดินทางโดยรถทัวร์ที่มี2ชั้นแนะนำเป็นการนั่งชั้นล่างแล้วก็ควรที่จะนั่งแถวหน้านะคะหรือในคนที่ ขับรถเป็นหรือว่าสะดวกที่จะเป็นคนขับนะคะแนะนำให้เป็นคนขับมากกว่าเป็นผู้โดยสารค่ะเพราะว่าจะช่วยลดเรื่องของแรงเหวี่ยงแล้วก็อาการเวียนศีรษะขณะขับรถหรือนั่งรถได้ค่ะส่วนถ้าในกรณีที่เป็นการโดยสารโดยเครื่องบินนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะควรจองที่นั่งที่เป็นบริเวณปีกหรือติดหน้าต่างค่ะเพื่อให้สามารถมองเห็นบรรยากาศภายนอกได้หรือช่วยให้การละสายตาไปยังบรรยากาศอื่นๆเพื่อช่วยลดอาการได้ค่ะหรือในกรณีที่เริ่มมีอาการวิงเวียนศีรษะอาจจะช่วยในการเปิดกระจกรถในกรณีนั่งรถยนต์นะคะเพื่อช่วยให้อากาศถ่ายเทได้มากขึ้นค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะก็คือควรที่จะหลีกเลี่ยงการอ่านหนังสือใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขณะเดินทางนะคะหรือเรื่องของการทำกิจกรรมอะไรที่ต้องเคลื่อนไหวมากๆนะคะในขณะเดินทางนั่นเองค่ะแล้วกรณีนะคะที่มีแสงแดดจ้าๆค่ะควรที่จะสวมแว่นตากันแดดนะคะก่อนออกเดินทางทุกครั้งเพื่อช่วยลดแสงที่จะเข้าสู่ดวงตาและกระตุ้นอาการปวดหัวเวียนศีรษะได้นั่นเองค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะควรพักผ่อนให้เพียงพอก่อนออกเดินทางค่ะ หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่ขณะเดินทางค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดภาวะร่างกายขาดน้ำ แล้วเพิ่มโอกาสในการเกิดอาการเวียนศีรษะ หรือว่าเกิดอาการมึนหัวขณะเดินทางได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ควรที่จะปล่อยให้ท้องว่างก่อนเดินทางค่ะ ควรจะรับประทานอาหารไปบ้างนะคะ เพราะการที่ปล่อยให้ท้องว่างจนเกินไป มันก็จะทำให้ส่งเสริมเรื่องของการมึนหัวเวียนศีรษะ หรือมีภาวะ motion sickness ได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ อันเนี้ยเป็นวิธีง่ายมากๆเลยนะคะ ที่เราสามารถทำได้ค่ะ พูดง่ายก็คือถ้าใครเวียนหัวมึนหัวนะคะ ควรจะนั่งตรงกลางของรถ ถ้ารถ2ชั้นก็นั่งชั้นล่าง หรือนั่งด้านหน้านั่นเองค่ะ ใครที่ชอบการขับรถก็เป็นคนขับดีกว่าเป็นผู้โดยสารค่ะ รวมทั้งอาจจะใช้เรื่องของการเปิดกระจกช่วยเพื่อสูดบรรยากาศนะคะ สูดอากาศที่ถ่ายเทข้างนอกช่วยก็ได้ค่ะ นั่นแหละค่ะ นอกจากยาแล้วนะคะ เราสามารถปรับพฤติกรรมของเรานะคะ ให้ช่วยในการลดโอกาสการเกิดเรื่องของการเมารถเมาเรือได้ง่ายๆเพียงเท่านี้เองค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นสาระเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่รายการพบเภสัชกรของเรานำมาฝากในช่วงเย็นวันศุกร์ก่อนการเดินทางหรือการหยุดยาวนะคะสำหรับสุดสัปดาห์นี้นั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเภสัชขออนุญาตฝากให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกับวันหยุดยาวท้ายเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เพื่อจะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเดือนวันแม่นะคะ คือเดือนสิงหาคมที่กำลังเดินทางมาถึงนั่นเองค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ก่อนการเดินทางตรวจเช็คสภาพรถ แล้วก็อย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อมพักผ่อนให้เพียงพอก่อนที่จะเดินทาง หรือจะไปมีความสุขกับครอบครัวนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกับวันหยุดยาวท้ายเดือนกรกฎาคมแบบนี้นะคะ แล้วก็เตรียมตัวต้อนรับเข้าสู่เดือนแห่งวันแม่เดือนสิงหาคมที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องยาและสุขภาพก็สามารถแวะเวียนมาปรึกษาเภสัชกรได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ร้านยาไหนก็ตามนะคะ หรือจะมาที่ร้านยาคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรของเราก็ได้ค่ะ ร้านยาคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรของเรานะคะ มีกัน2สาขานั่นเองค่ะ สาขาที่1อยู่ในเมืองค่ะ ติดรั้วโรงเรียนสาธิตมน.ค่ะ ส่วนสาขา2นะคะ ตั้งอยู่ตรงประตู4 มหาวิทยาลัยนเรศวรของเรานี่เองค่ะ แล้วก็แอบกระซิบบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยร้านยาคณะเภสัชมน.ของเรานะคะ มีโครงการดีๆจากทางสปสช.ด้วยค่ะ เป็นโครงการเฉพาะสำหรับผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองด้วยนะคะ เป็นโครงการรับบริการดูแลอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยโดยร้านยาค่ะ ร่วมกับสปสช.นะคะ โดยที่ให้ผู้ป่วยที่มีสิทธิ์การรักษาเป็นสิทธิ์30 บาท หรือสิทธิ์บัตรทองค่ะ สามารถรับยาบรรเทาอาการกับกลุ่ม กับกลุ่มโรค 16 อาการนะคะ ได้แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากเภสัชกรด้วยนั่นเองค่ะ ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็สามารถแวะเวียนไปพูดคุยแล้วก็สอบถามกันได้นะคะ ที่ร้านยาคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรของเราทั้งสองสาขาค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ รายการพบเภสัชกรนะคะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz นะคะ กับดิฉันเภสัชกรหญิงโฉมคนางค์ภูมิสายดอนนะคะ ก็ขออนุญาตบอกลาท่านผู้ฟังไปนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ ทุกเย็นวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรแห่งนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ